If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
กุนซือผีกล้าโว อันที่จริงผีแดงน่าจะชนะปืน ผู้จัดการทีมของปีศาจแดงเทนฮากออกมาเปิดเผยความรู้สึก หลังเกมแพ้ปืนใหญ่หนึ่งต่อสามในช่วงดราม่าทดเจ็บว่า ทีมของตนน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเสียด้วยซ้ำ ผมคิดว่าเป็นฟอร์มที่ถูกต้องของเรา เราเล่นเกมได้ดีมาก แต่ทุกอย่างอยู่ตรงข้ามเรา และจากนั้นคุณก็ไม่ชนะ คุณต้องมีโชคเพิ่มอีกนิดหน่อย จึงจะเอาชนะเกมได้ เมื่อถูกถามถึงประตูของกานาโชที่ถูก วี เอ อาร์ ปฏิเสธประตู มันไม่ล้ำหน้า มันเป็นมุมที่ผิดและฮอลุนก็ต้องได้จุดโทษ และตอนเราเสียประตูมันก็ชัดเจนว่าเป็นการทำฟาวล์อีแวน แต่ผมพอใจกับฟอร์ม และถือเป็นการก้าวไปข้างหน้า ทุกคนมีส่วนร่วม ผมคิดว่าตอนมีบอลเราทำได้นิ่งเลย แต่ก็ยังมีพื้นที่ให้ปรับปรุง เราพลาดในการจ่ายบอลขึ้นหน้า และน่าจะทำให้พวกเขาลำบากกว่านี้ แต่ผมก็พอใจกับฟอร์มของทีม เมื่อถูกขอให้พูดถึงการล้ำหน้ามากกว่านี้ เขาตอบว่าเราต้องยอมรับมัน แต่ก็เป็นมุมที่ผมมอง ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นการล้ำหน้า แต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนผลการแข่งขัน มันคือสิ่งที่เป็นอยู่ คุณต้องยอมรับมัน ขณะเดียวกันเทนฮากก็ยังกล่าวถึงการประเดิมสนามของฮอลลุนว่า ผมคิดว่าเขาเล่นได้ดีมาก แต่ผมก็คิดว่ามาร์คมีฟอร์มที่ดีเช่นกัน ผมคิดว่าฮอลลุนสร้างผลกระทบในเกมได้ดีมาก สุดท้ายนี้นายใหญ่ชาวฮอลแลนด์กล่าวถึงการออกสตาร์ทฤดูกาลของยูไนเต็ดว่าคุณต้องการมากกว่านี้ ในเกมแรกไม่ใช่เกมของเรา เราต้องการโชคนิดหน่อย จากนั้นผมคิดว่าเป็นเกมกับสเปอร์ และในวันนี้มันต้องได้จุดโทษ ผมเห็นรูปแบบที่ดี และผมเห็นแนวโน้มที่ดีของเรา มันเป็นช่วงเบรกทีมชาติ และจากนั้นเราก็จะลุยกันต่อไป แน่นอนว่าเราต้องปรับปรุง แต่คุณได้เห็นมาแล้วจากปีก่อน เราสามารถเอาชนะใครก็ได้ มันเป็นเกมที่ใกล้เคียงมาก และเราสามารถเอาชนะได้ในวันนี้ ถ้าลูกของกานาโชเป็นประตู เราก็คงจะชนะ คนที่สองยิงใส่ปืนใหญ่ได้สามเกมติด สำหรับมาคัตกองหน้าของผีแดง เป็นนักเตะของสโมสรคนที่สองที่ยิงประตูใส่ปืนใหญ่ได้สามเกมติดต่อกัน หลังทำให้ทีมขึ้นนำในเกมที่บุกแพ้หนึ่งต่อสามเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แข้งทีมชาติอังกฤษพังประตูให้ทีมขึ้นนำก่อนในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ของเกม แต่ว่ามาร์ตินโอเดการ์ดมาตามตีเสมอให้เจ้าบ้านในนาทีถัดมาก่อนครึ่งแรกจบลงโดยการเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเกมทำท่าว่าจะจบลงโดยการแบ่งแต้มกันไป แต่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บดีแคมไรนาทีที่ เก้าสิบบวกหก และกาเบรียลเจซุสนาทีที่ เก้าสิบบวกสิบเอ็ด มาทำคนละหนึ่งประตูให้ปืนใหญ่เก็บสามคะแนนจากเกมนี้สำเร็จ แม้ทีมจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้แต่ว่ามาคัตก็มีสถิติส่วนตัว กับการทำประตูใส่ปืนใหญ่สามเกมติดต่อกันเป็นคนที่สองนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบสอง ก่อนหน้านี้เคยทำได้ในเกมที่ทีมแพ้ สองต่อสาม ที่สนามเอมิเรตสเตเดียม เมื่อเดือนมกราคม และทำสองประตูในเกมที่ทีมชนะ สามต่อหนึ่ง เมื่อ สิบสอง เดือนก่อน นักเตะคนแรกที่ทำได้คือฟานเพอร์ซี่ที่ยิงทีมเก่า หลังจากย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงเมื่อปี สองพันสิบสอง ดิแคมไรซ์สุดยอดโทมัสปาเตพักหลายสัปดาห์ และบทสัมภาษณ์ของอาเตต้าหลังเกมเปิดบ้านอัดผีแดง มิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ให้สัมภาษณ์หลังเกมเปิดบ้านเอาชนะแมนยู สามต่อหนึ่ง ในเกมลีกของอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา คำถามแรกสำหรับดราม่าในช่วงท้ายเกมพี่ตาตอบว่าขอบคุณมากกับเสียงเชียร์ของแฟนบอลและนักเตะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของช่วงเวลาเหล่านี้ เพราะพวกเขายังอยู่ข้างเรา มันเป็นเกมที่สำคัญมากและเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์มากมาย อย่างที่เราเคยพูดไปแล้วและมันยอดเยี่ยมมากที่มันจบในแบบที่เราทำผมรักหัวจิตหัวใจของทีม ความมุ่งมั่นความกระตือรือร้นที่จะชนะเราจะลุยต่อไปไม่เคยยอมแพ้แน่นอนว่าเราพลาดเสียประตูแรกในสิ่งที่เราเคยคุยกันมาก่อน พวกเขาลงโทษเราทันทีในสิ่งที่เราทำพลาดแต่เราก็ตอบสนองทันควันและผมคิดว่าโดยรวมกว่า หนึ่งร้อย นาทีทีมสมควรเป็นผู้ชนะ แต่พูดตามตรงว่าความแตกต่างระหว่างสองทีมมันเล็กน้อยมากและอาจพลิกโฉมหน้าของเกมที่แตกต่างออกไปคำถามต่อมาประตูในช่วงท้ายเกมของทีมปีต้าตอบว่าผมอยากที่จะให้บูคโยซาก้าส่งบอลเข้าไปตุงตาข่ายก่อนหน้านั้นเช่นเดียวกับจังหวะอื่นที่เรามีแต่ถ้ามันไม่เกิดขึ้นแบบนั้นมันต้องเกิดขึ้นในอีกทางและทีมต้องการเครื่องมือที่แตกต่างเพื่อเอาชนะในเกม คำถามต่อมาฟอร์มของดิแคมไรพีตาตอบว่าผมคิดว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากเมื่อคุณมองไปที่กองกลางตัวรับและวิธีที่ครอบครองพื้นที่และการเพรสซิ่งที่จำเป็นเขามีความโดดเด่นมากและจากนั้นก็สร้างช่วงเวลามหัศจรรย์เพื่อชนะในเกมนี้ดังนั้นผมมีความสุขกับเขามากคำถามต่อมาความเป็นผู้นำของดิแคมไรในห้องแต่งตัวพีต้าตอบว่ามันธรรมชาติมากเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมผมคิดว่าเขามีส่วนผสมที่ดีระหว่างสิ่งที่เขาเรียกร้องจากเพื่อนร่วมทีมและของตัวเอง และผมคิดว่าเขาก็เป็นคนที่สนุกสนานผมคิดว่าเขาเข้ากันได้อย่างลงตัวกับเพื่อนร่วมทีมและสตาฟโค้ชคำถามต่อมาดิแคมไรสามารถเพิ่มเรื่องการทำประตูในเกมการเล่นของเขาพีต้าตอบว่าแน่นอนและเมื่อคุณเห็นความสามารถทางเทคนิคที่เขามีและวิธีที่เขาทำในเวลานี้ระยะการยิงประตูของเขาความแม่นยำในการยิงของเขา จังหวะเวลาในการเข้าสู่กรอบเขตโทษทั้งหมดเหล่านั้นจะเป็นตัวกำหนดว่าเขาจะทำได้กี่ประตูแต่ท้ายที่สุดแล้วมันเกี่ยวกับความสม่ำเสมอคำถามต่อมาอาการบาดเจ็บของโทมัสปาเตพี่ตาตอบว่าผมยังไม่ทราบแน่ชัดเขาได้รับบาดเจ็บในการฝึกซ้อมและมันดูไม่ดีเลยเราต้องการเวลาในการทดสอบเพิ่มเติมเราเชื่อว่าเขาจะต้องพักหลายสัปดาห์เราคิดว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณขาหนีบแต่อาจจะเป็นอะไรบางอย่างระหว่างจุดนั้นได้คำถามต่อมา ผลงานสี่เกมแรกของฤดูกาลก่อนพักเบรกทีมชาติพีต้าตอบว่า ผมมีความสุขมาก เราลงสนามไปสี่เกม เราสมควรชนะได้ทั้งสี่เกม ยังมีบางอย่างในเรื่องของการควบคุมเกมที่เราสามารถทำได้ดีขึ้น และทีมจะพยายามก้าวหน้าและพัฒนาไปในทิศทางนั้น เพื่อปิดเกมให้เร็วขึ้น และชนะให้ได้ง่ายขึ้น คำถามต่อมา ฟาบิโอ วิเอราจะได้ออกสตาร์ทในเกมถัดไปหรือไม่ พี่ต้าตอบว่าทุกคนมีโอกาสในวันนี้ เราตัดสินใจเลือกใช้ใครในการเริ่มเกม เรารู้ว่าฟาบิโอสามารถสร้างผลกระทบกับเกมในช่วงท้ายเกมได้ เขามีความโดดเด่นมากและจากนั้นก็สร้างช่วงเวลามหัศจรรย์เพื่อชนะในเกมนี้ดังนั้น ผมมีความสุขกับเขามาก อาเตต้าสุดปลื้มเอ็นเคเทียถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษครั้งแรก มิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ออกมาชื่นชมเอ็นเคเทียที่มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษ จากการประกาศเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา แกเรต เซาเกตประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก นักเตะที่จะลงแข่งขันในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก โดยหนึ่งในนั้นมีชื่อของกองหน้าปืนโตในวัย ยี่สิบสี่ ปีที่โชว์ผลงานได้ดีใน สาม เกมแรกของฤดูกาลนี้ และถือเป็นครั้งแรกของเขากับทีมสิงโตคำรามด้วย มิเกล อาเตต้าได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ โดยชื่นชมความพยายามของ เอ็นเคเทีย ที่สามารถพิสูจน์ตัวเองในทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ และเชื่อว่าลูกทีมของเขาจะได้รับโอกาสในการลงสนามในครั้งนี้เช่นกัน ผมมีความยินดีเป็นอย่างมาก ถ้าใครสักคนสมควรจะมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษในครั้งนี้ ก็ต้องเป็นเขานี่แหละ นักเตะที่มาจากทีมเยาวชน และมีบางช่วงเวลาที่สถานภาพในทีมไม่ชัดเจน ซึ่งทำให้เขาต้องลุกขึ้นมาสู้ ผมชอบทัศนคติ ความขยัน ความหลงไหลในเกมแข่งขัน และการต่อสู้ เพื่อให้ได้เป็นที่จดจำในระดับนี้ ในประเทศนี้การได้ลงสนามให้ทีมชาติ ถือเป็นปรากฏการณ์สำคัญ อาเตต้ากล่าวทิ้งท้าย